ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Technix Thailand ครับ วันนี้เราจะมาส่งผลงานการ Modify โชคนะครับผมช่วงล่างของ วาย แซด สองห้าศูนย์ เอฟ สองพันยี่สิบสี่ ของพี่โบ๊ทหรือว่า เซเว่น วัน Online ที่เรารู้จักกันนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่า Technix โมอะไร สำหรับรถคันนี้บ้าง ครับผมก็ก้าวสู่ปีที่ แปด แล้วที่พี่โบ๊ทนะครับ เซเว่น วัน ออนไลน์หรือว่า Thanarat Penjan ที่เรารู้จักกันเนี่ยได้เลือกใช้ยังไงก็ต้องเป็น Technix Suspension นะครับผมเพราะว่า เดิมๆซื้อรถใหม่มาเรียบร้อยแล้วปุ๊บ มันยังขี่ไม่ได้ อย่างแรกอะที่ออกรถมาใหม่นะครับผมหลายคนคงติดตามเขาอยู่แล้วว่าเขาออกรถใหม่ตัว วาย แซด สองห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันยี่สิบสี่ ออกมา แต่งนู่นแต่งนี่นะครับผมก็ตามสไตล์ว่าโอเค Extric Clamp อะไรต่างๆ เปลี่ยน ท่อเปลี่ยนอะไรนะครับผมแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ทำให้ยังขี่ไม่ได้ก็คือ suspension เพราะฉะนั้น suspension ต่างๆนะครับผมทั้งหน้าทั้งหลังก็จะถูกส่งมาให้ Technix modify กันก่อนถึงจะขี่กันได้สำหรับนักกีฬานะครับผมช่วงล่างเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดเลยไม่ว่าเราจะไป on tour ต่างๆ ไปแข่งในประเทศจีน ไปแข่งที่นู่นที่นี่นะครับผมสิ่งที่เอาไปได้นะครับก็คือด้านโช้คต่างๆเนี่ยโช้คเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ลองสังเกตดูครับทุกคนจะหิ้วกระเป๋าไปข้างในจะมีโช้คนะครับผมจะแข่งกันที่โช้คเพราะว่ารถต่างๆ ก็เขาจะจัดเตรียมมาให้ ซี ซี เท่ากันทุกอย่างเหมือนกันแต่งเหมือนกันหมดนะครับผมแต่ว่าช่วงล่างเราสามารถเอาไปได้และเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้น ต้องโมโช้คกันก่อนที่จะเปิดฤดูกาลใหม่นะครับผมน่าจะเริ่มต้นวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้แล้วสำหรับสนามแรก เอฟ เอ็ม เอฟ ซี ที นะครับผมพี่โบ๊ทก็แน่นอนครับอยู่ในคลาสที่สูงสุดนะครับผม เอ็ม เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ เอ นะครับผมคันนี้ก็เลยจะโมให้สำหรับตัว Yamaha วาย แซด สองห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับโอเค ต้องมาคุยประวัติกันก่อนว่าก้าวสู่ปีที่ แปด แล้วนะครับผมที่พี่โบ๊ทเลือกใช้ suspension จาก Technix เพราะฉะนั้นนะครับผมก่อนหน้านี้ Technix เราจะมีรถ service เราจะมีบูธออกไปข้างนอกตามสนาม เอฟ เอ็ม เอฟ ซี ที ต่างๆนะครับผมเพราะว่าเราจะต้องไป service ทีมที่เราดูแลนะครับผมแล้วก็สปอนเซอร์อยู่ เพราะฉะนั้นนิสัยของการขับขี่ อย่างเช่น นักกีฬาคนนี้นะครับผมมีการขี่แบบนี้เข้าโค้งแบบนี้ต้องเอา stiff มากกว่านี้นะครับผมคนนี้ต้องการ rebound สูงกว่าแล้วก็พื้นสนามอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีการเซตตอนที่เขาซ้อมกันเลย ที่เราสามารถ custom แล้วก็แก้โช้คกันที่สนามได้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัว preload อะไรต่างๆนะครับผมหรือว่าการเซต shim valve เรามีเครื่องไล่เรามีรถ service ที่สามารถตามมาที่สนามเลย เพราะฉะนั้นคุณสุจิดะที่เป็น developer อาวุโสอยู่ที่ Technix ญี่ปุ่นนะครับผมเขารู้จักกับพี่โบ๊ทเป็นอย่างดี การ custom โช้คตัวนี้ก็สำคัญครับ เป็นของใครของมันนักกีฬาทุกคน ใน เอฟ เอ็ม เอฟ ซี ที ที่เลือกใช้ Technix ไม่เหมือนกันสักคนนะครับผมโอเค เราก็เกริ่นกันคร่าวๆนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวโช้คกันว่าเขาทำอะไรไปบ้าง เริ่มต้นจากโช้คหน้านะครับผมจากเดิมๆ แน่นอนคุณจำได้นะครับผมตัว YZ สองห้าศูนย์ กระบอกจะเป็นสีนี้ถูกต้องไหมครับผม แล้วก็กระบอกล่างก็จะเป็น chroming แบบนี้นะครับ ตอนนี้เราข่าวดีนะครับผมเราไม่ต้องส่งกระบอกเดิมเข้าไป chrome ที่ญี่ปุ่นอีกแล้ว เพราะว่าตอนนี้เขามี part สำเร็จออกมานะครับผมก็คือตัวกระบอกด้านบนตัวนี้ที่เป็น KYB Factory Kashima Coat นะครับผม Kashima Coat ทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งจักรยานหรือว่าฝั่งมอเตอร์ไซค์นะครับผมจะเป็น coat ที่แข็งแล้วก็ low friction นะครับผมมันจะคล้ายๆกับกระทะเทฟลอนดีๆ นี่เองนะครับแต่ว่าดีกว่าแพงกว่านะครับผมตัวนี้กระบอกบนมีขายเลยเปลี่ยนสีดูเรียบหรูพรีเมียม คนเห็นแบบนี้นะครับผมก็รู้อยู่แล้วว่าตัวนี้ก็คือตัว KYB อ่า Factory Suspension ที่มีขายอยู่ในฝั่งยุโรป ราคาแพงๆนะครับผมหลักแสนนะ ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งต้นแล้วนะครับผมสามารถซื้อกระบอกบนได้ ส่วนกระบอกล่างนะครับผมก็เปลี่ยนจากโครมเฉยๆ ให้กลายเป็น DLC coating ครับ DLC coating คือ Diamond Like Coating ก็จะเป็น coat ที่ผสมกับสารเคลือบแข็งคล้ายเพชรนะครับ แล้วก็เป็นสีเอกลักษณ์แบบนี้ทำให้แรงเสียดทานนะครับผม friction มันน้อยมาก แล้วก็มีการลื่นไหลที่ดีขึ้น ถ้าคุณขี่คุณต้องการ sensitive ของด้านโช้คให้ดีที่สุดนะครับผม คุณจะรู้ว่าแรงเสียดทานเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญต้องลดให้น้อยที่สุดนะครับ บวกด้วยกับซีลจาก SKF Dual Compound รุ่นใหม่ล่าสุดจาก SKF อิตาลีนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้แรงเสียดทานมันน้อยลงทนทานนะครับผม ก็ตัวนี้แหละก็โมไปนะครับผม ส่วนสไตล์ของการเรียง trim valve อะไรต่างๆ ก็ถูก develop แล้วก็ขึ้น dyno test ทดสอบแล้วจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผม Data ของแต่ละคนมาจะไม่เหมือนกัน บางคนใช้สปริงแข็ง บางคนขี่แข็ง บางคนขี่นิ่มนะครับผมแล้วแต่เกรดแล้วแต่ประเภทการขับแข่งขัน เพราะฉะนั้นคุณอยากได้ custom สักคันหนึ่งนะครับ น้ำหนักคุณเท่าไหร่ รถคุณปีไหนนะครับ การขับขี่ประเภทอะไร ถ้าแข่งขันอยู่ใน เอฟ เอ็ม เอฟ ซี ที ก็คุณแข่งคลาสอะไรอยู่นะครับผมระดับเป็นยังไง ทาง Developer ก็จะไป search หาคุณเอง แล้วก็เขาจะ custom ทำโช้คให้กับคุณนะครับผมอันนี้ก็เป็นสไตล์ custom ที่อยู่ด้านในที่เป็นของพี่โบ๊ทโดยเฉพาะนะครับส่วนตัวโช้คหลังนะครับผมก็เปลี่ยนนะครับด้าน valve setting valve setting ด้านในจะเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็ระบบการไหลของน้ำมันก็จะมีความลับของ Technix อยู่ที่อยู่ด้านในตัวนี้นะครับผมแน่นอนครับของแต่งด้านในพวก piston band ต่างๆ ก็จะเปลี่ยนเป็น low friction ให้แรงให้ความร้อนสะสมน้อยที่สุดนะครับผมสำหรับโช้คหลัง เห็นหน้าตาเหมือนเดิมๆแบบนี้แต่ข้างในไม่เหมือนนะครับผมเป็น performance มากขึ้นสำหรับคุณโดยเฉพาะครับก็จบกันไปนะครับผมสำหรับตัว Suspension ของพี่โบ๊ท เซเว่นวัน ออนไลน์นะครับผมเรียบหรูมากๆ ไม่ต้องไปถึงยุโรปไม่ต้องสั่งซื้อนะครับผมตอนนี้ Technix Thailand แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทย มี part ตัวนี้ให้คุณเลย มีหลายรุ่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็น วาย แซด ซี เอฟ ต่างๆ ปีต่างๆนะครับผมตัว tube ต่างๆเนี่ยเรามีจำหน่ายแล้วนะครับ ดู ดีมากนะครับผมหรูมาก โอเคครับ ลากันไปก่อนนะครับ ถ้าสนใจอยากจะ custom โช้คช่วงล่างดีๆ ให้กับมอเตอร์ไซค์แข่งขันของคุณสักคันนะครับผมก็สามารถติดต่อ Inbox Technix Thailand ได้เลย เรามีช่างมีทีมงานนะครับผมคอยช่วยเหลือคุณอยู่ครับ ลากันไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย ส่วนใครไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ เกี่ยวกับวงการมอเตอร์สปอร์ตแบบนี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ